ผ่านการรับรองจาก TDRA แล้ว POCO X5 และ POCO X5 Pro อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดสมาร์ทโฟน POCO X5 และ POCO X5 Pro ได้ผ่านการรับรองที่ TDRA แล้วครับ โดยในเว็บของ TDRA ไม่ได้ระบุถึงสเปคต่างๆ ของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ แต่คาดการณ์ว่า POCO X5 จะเป็นการรีแบรนด์มาจาก Redmi Note 12 5G ที่มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยจากชิปเซ็ต Snapdragon 4 Gen 1 มาเป็น Snapdragon 695 ครับ ส่วนสเปคต่างๆของ POCO X5 จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 695 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 2.2 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ให้กล้องหลังความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ส่วนในรุ่น POCO X5 Pro มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 778G ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 2.2 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์ ให้กล้องหลังความละเอียดสูงสุด 108 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล โดยทั้งคู่รันบนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย MIUI 13 ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ